สวัสดีครับสวัสดี FC ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านครับ ครับมื้อนี้ครับทางช่องเฮาครับสิพา FC คุณพ่อคุณแม่ครับ มาติดตามตัวเลขแนวทางครับที่ FC ขอกันมาครับก็ถือว่าหลายนะครับ ก็หลายพอสมควร ครับ ทางแอดวิไลเช็คเบิ่งแล้วนะครับเป็นชุดเลขดับนะครับFC ขอมาหลาย ว่าสิบ่ลงให้นะครับงวดนี้นะครับแต่ว่า FC ก็ขอมาหลาย เป็นชุดเลขดับของพ่อกล้วยนะครับ เบิ่งเป็นแนวทางเด้อครับสำหรับแนวทาง นะครับกะทางแอดวิไลกะบ่รู้ ว่าสิทำตาม FC ให้ถึกใจทั้งเบิดนะครับเพราะว่าบางท่านก็ขอมาหลายนะครับสำหรับแนวทางชุดเลขดับของพ่อกล้วย ก็เลยสิเอานำมาฝากมาตอน FC กันนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับแนวทางแต่ละสำนักนะครับบ่ว่าจะเป็นชุดเลขดับเลขเกิดนะครับ ก็ย่อมมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะครับFC เฮากะให้เข้าใจกันตามนี้นะครับ ผู้มักเข้ากันจังตามนะครับสำหรับชุดเลขดับกะ ขอกันมาหลายนะครับเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับมื้อนี้ ทางแอด วิไลนะครับสิเอาชุดเลขดับล่างครับของพ่อกล้วยมาฝากกันซะก่อนนะครับ ครับเป็นชุดดับล่างเด้อครับของพ่อกล้วยนะครับมื้อนี้เสียวมาฝากมาตอนกัน นะครับ มาเบิ่งน้ำกันครับ FC เดี๋ยวทางแอดวิไลสิเขียนให้นะครับ ใจเย็นๆเบิ่ง แอดวิไลเขียนไปนำแคปหน้าจอไปพร้อมก็ได้นะครับ FC นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนนะครับ04 40 13ครับ31 68 86 77คือเก่าคือเดิมนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับสำหรับชุดเลขดับนี่ พ่อกล้วยกับเว้าอยู่ตลอดนะครับ ไปชนเลขดังผู้ใดเลขความฝันแม่นๆของผู้ใดนะครับก็ต้องขออภัย เพราะว่าพ่อกล้วยดับตามสูตรของพ่อนะครับ ซื้อได้คือเก่า เพราะว่า กองฉลากไม่มีเลขดับนะครับ เข้าใจง่ายๆนะครับ เพราะว่า FC บางท่านก็ขอมา เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพิ่นก็ได้ไปเป็นแนวทางบรรทัดฐาน นะครับ ให้ FC เข้าใจนะครับ สำหรับผู้บ่ต้องการนะครับชุดเลขดับก็บ่เป็นหยังแต่ว่าผู้ ต้องการ FC นะครับก็คอมเมนต์ขอกันมาหลายแอดวิได้เช็คเบิ่งคอมเมนต์แล้วนะครับ ผู้อยากได้กันหลายนะครับก็เลยลงให้คือเก่านะครับ และก็สำหรับชุดแนวทางนะครับ แต่ละสำนักที่ทางแอดวิไลนะครับได้ลงไปนะครับ ให้ FC นะครับติดตามนะครับ เพราะว่าบางสำนักเพิ่นสิมาคลิปเดียวจบ บางสำนักก็มา2คลิป3คลิปอยู่นะครับเฮากะเบิ่งให้ถึงโค้งสุดท้ายนะครับเฮาเบิ่งให้ถึงโค้งสุดท้ายแล้วก็ช่วงรอยต่อนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับก็ถือว่า ออกมือวันเสาร์คือเก่านะครับ เป็นวันเสาร์เหมือนเดิมนะครับเลขกับรางวัลก็สิใกล้เคียงกันนะครับ เป็นตัวเก่าตัวเดิมเฮากับใส่ดุลพินิจเก่านะครับย้ำว่าดับชุดนี้นะครับคลิปนี้เป็นล่างเด้อครับ FC เป็นล่างนะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดีเอารอสักครู่ครับใกล้สิเสร็จแล้วนะครับ FC เลขดับพ่อกล้วยนะครับ เป็นชุดล่างนะครับ5 6 6 9 0 2 2 2 0 3 1 1 3 7อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นชุดดับล่างนะครับเอาทางแอดวิไลคัดออกมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวสิขยายให้ FC คุณแม่ได้เบิ่งชมกันครับเดี๋ยวสิมาเช็คยอดว่ามีจะคู่เช็คให้กันเบิ่งสดๆเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17คู่ครับ17คู่34 35 ชุดครับ FC เพราะว่าแอดวิไลนับเป็นคู่นะครับ 35 ชุดนะครับ ครับ เช็คเบิ่งใหม่อีกนะครับ FC 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 35 ชุดครับ FC ครับ 35 ชุดครับ 35 ชุดนะครับ เขียนครับ 35 ชุดนะครับ FC เบิ่งสคริปต์ให้ดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่ 35 ชุดเป็นดับล่างนะครับ เป็นดับล่าง เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ทางแอดวิไลกะเอาลงมาฝากมาต้อน FC ผู้ต้องการนะครับ 35 ชุดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็น เดี๋ยวแอดวิไลสิขอทวนตัวเลขสักรอบนะครับ ขอเวลานะครับ สักรอบนะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นก็มีนะครับ ครับ เดี๋ยวสิขยายมุมกล้องให้อีกนิดนึงนะครับ เอา แอดวิไลสิอ่านรอบเดียวนะครับ เพราะว่าแนวทางมันหลาย เดี๋ยวสิกินเวลา FC นะครับ มีครับ 04 40 13 31 68 86 77 59 95 98 89 90 09 18 81 45 54 36 63 72 27 99 01 10 34 43 06 60 56 69 02 22 03 11 แล้วก็ 37 นะครับ นี่คือชุดเลขดับเป็นชุดล่างนะครับ 35 ชุด เอามักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางฝากต้อนกันครับ บ่มักปล่อยผ่าน เฮาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ เอาสำหรับตัวเลขแนวทางชุดดับของพ่อกล้วยก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาครับ ดับอยู่แน่บ่อยู่แน่ แต่ว่า FC ก็ยังต้องการหลายนะครับ สำหรับตัวผมแล้วนะครับ สำหรับแอดวิไลแล้วนะครับ ก็ขอชมเชยแนวทางตัวเลขของคุณพ่อกล้วยนะครับ เพราะว่าคุณพ่อบ่ได้ระดับเก้าคู่ 10 คู่ครับ FC 35 ชุด บ่ได้ธรรมดานะครับ แต่ว่าคุณพ่อก็เคยดับอยู่มาแล้ว ก็ถือว่าคุณพ่อเป็นนักคำนวณผู้หนึ่งเลยนะครับ ที่แอดวิไลนับถือนะครับ เพราะว่าบางคนว่าคือบ่เฮ็ดชุดเลขเกิด ชุดเลขเกิดคุณพ่อก็เฮ็ดคือกันนะครับ ชุดล่างเฮาปล่อยไปแล้วนะครับ ชุดเลขเกิดนะครับ แล้วก็มารอชุดบนนะครับ พ่อสิส่งตัวเลขแนวทางมาให้มื้อใดนะครับ สำหรับชุดบนนะครับ แล้วก็ดับบนนะครับ มื้อนี้เฮามาเบิ่งชุดดับล่างของพ่อกล้วยนะครับ เอามักชอบจั่งตามครับ บ่มักปล่อยผ่าน ทางช่องเสนอเป็นแนวทาง พ่อกล้วยก็นำมาฝากมาต้อน FC เป็นแนวทางครับ โดยบ่มีค่าตอบแทนอีหยัง แต่ว่าพ่อกล้วยก็อยากให้เป็นวิทยาทานแก่ FC ทางช่องนะครับ สุดท้ายนี้ให้ FC ทางช่องครับ อยู่ดีมีแฮงครับ ร่ำๆรวยๆ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ